ใครร้องได้ช่วยร้องดังๆด้วยนะครับ เอาเลยครับดูมือหน่อยล่ะ น่ารักมาก ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังเตือนตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไกล เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีจะร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันเจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นดาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยร้องเพลงนี้นะครับ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงความหมายดีๆที่เราจะส่งต่อไปให้กับผู้อื่นเนาะนะครับ รอบต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยกันร้องดังกว่านี้โบกมือสูงกว่านี้อีกนะ ได้ไหมเอ่ย คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทาง งโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวเธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ก็ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ยังมีฉัน อยู่ทั้งคน ขอบคุณครับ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 ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
โอ้โห จะกอดพี่เนทด้วยขอเสียงปรบมือกับพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์เลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องๆบอกว่าร้องอีกแต่พี่เนทไม่รู้ตอนนี้พี่ฤทธิ์มีเหงื่อนะคะโอ้โห พี่ฤทธิ์ร้อนไหมคะร้อนไหมคะ
ก็ตั้งแต่อยู่ใกล้คุณก็รู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีเลย
นิดนึง มีคนอิจฉาแล้วให้พี่ฤทธิ์ให้พี่ฤทธิ์โอ้โห
ครับ เหงื่อออกไหมครับ
เหงื่อออกค่ะ
อ๋อเหงื่อออกเหมือนกันเหรอฮะ
ร้อนมากเลยอ่ะนี่ตั้งแต่อยู่ใกล้คนหล่อก็รู้สึกร้อนขึ้นมาเลยอ่ะ
ตั้งแต่อยู่ใกล้คนสวยก็รู้สึกเย็นๆเหมือนกันนะ
พี่ฤทธิ์น่ารักตลอดเจอกันกี่ครั้งก็น่ารักตลอด
หยอกเล่นนะครับ
นี่เขาจริงก็ได้โอ้ย เดี๋ยวนะเขาตั้งใจพูดกันเลยอ่ะฤทธิ์
เขา
ไม่ได้เลย
เป็นสายน้ำผึ้งใช่
อ๋อเหรอ ไม่ได้เลยนะเอาอย่างนี้เอางี้วันนี้เรามาอยู่กันที่งานนะคะ
ครับ
EasyBuy ส่งต่อความห่วงใย
ครับ
ถามเลยนิดนึงวันนี้ถ้าให้ส่งความห่วงใยกลับไปได้อยากส่งอะไร
จริงๆนะครับถ้าเกิดส่งความห่วงใยกลับไปได้ก็คืออยากส่งให้ผู้ป่วยคนที่เขายากไร้แบบว่าป่วยแล้วแต่ว่าไม่มีทุนในการรักษาอีกอันนี้คือน่าสงสารมากก็คือถ้าเกิดคนที่เขามีกำลังทรัพย์มีกำลังเขาเรียกว่าอะไรอะมีแรงมา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
support ที่จะรักษาตัวเองมันก็ยังพอหายห่วงเนาะแต่บางคนป่วยแต่ว่าไม่มีเงินที่จะรักษาไม่มีแรงทรัพย์ที่จะรักษาก็ยิ่งน่าสงสารขึ้นไปอีก
ค่ะ เนาะ
ใช่ครับ
และถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยให้ เป็นกำลังใจ หรืออยากจะบอกอะไรกับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านม
ครับ
หรือคนที่ยังไม่เป็นแต่ว่าให้เตรียมตัวเรื่องของการดูแลตัวเองค่ะ
ครับ ฮะ จริงๆเรื่องของมะเร็งเต้านมนะฮะก็คือต้องเน้นสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะครับเพราะว่าโอกาสเกิดก็คือผู้หญิงจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าเกิดไม่ได้นะ
ค่ะ เนาะก็มีนะ
ก็เกิดได้เช่นเดียวกันนะครับก็ ผู้หญิงก็คือเขาจะมีวิธีการตรวจง่ายๆคือการตรวจที่บ้านถ้าเกิดใคร
ค่ะ
อยากเขาเรียกว่าอะไรอยากป้องกันไว้ก่อนดีกว่าว่าเอ๊ะ เรา ดีกว่าสายเกินแก้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือไปปรึกษาคุณหมอใกล้ๆบ้านดูนะครับหรือไม่ก็ปรึกษาอลิสก็ได้นะครับ
ค่ะ เล็กก็เป็นคุณหมออยู่แล้วใช่ไหม
ครับก็เขาก็จะมีวิธีการตรวจที่บ้านอยู่ว่าจะใช้ท่าไหนจะต้องยืนยังไงยกแขนยังไงอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้เป็นวิธีทางการแพทย์จริงๆอันนี้ไม่ได้พูดทะลึ่งนะฮะก็ลองศึกษากันไว้ดีกว่าเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดอย่างอายุ30
ค่ะ
ปีขึ้นไปเนี่ยก็ควรที่จะเริ่มตรวจได้แล้วเพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงขึ้นมาแล้วใช่ครับ
ค่ะ เนาะและในฐานะที่ฤทธิ์เนี่ยเป็นว่าที่คุณหมออยู่แล้ววิธีการดูแลตัวเองของเราเราดูแลตัวเองให้แข็งแรงยังไงคะ
ครับ วิธีการดูแลตัวเองนะครับก็ของลิศก็คือลิศเป็นคนชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็คือจะทำให้ช่วยเสริมสร้างร่างกายของเราให้มันแข็งแรงขึ้นด้วยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านกล้ามเนื้อหรือว่าภายในร่างกายของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อาหารเนี่ยก็คือพยายามทานอาหารดีๆนะครับ
ค่ะ
อย่างลิศเนี่ยรู้ตัวว่าเป็นคนกินผักน้อยอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องกินอาหารเสริมเข้ามาอีกอะไรอย่างนี้นะครับต้องกินอาหารเสริมเข้ามาช่วยเราให้เราแบบว่ามีวิตามินนะครับมีแร่ธาตุที่จะไปช่วยต่อต้านกับอนุมูลอิสระอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ต้องกินให้เยอะหน่อย ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะฤทธิ์วันนี้เนี่ยจะบอกว่าไฮไลท์อยู่ที่นี่เลยเราจะมี wristband นะคะ Pay it forward ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ย50
ครับ ฮะ
บาท
ครับ
ถ้าสมมุติว่าซื้อ EasyBuy ทบให้อีกเท่าหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าคนที่มาร่วมทำบุญแล้วรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายนะเราจะมอบให้กับศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านมเลย
ฮะ อ๋อ ทุกคนฮะ
ถ้าอย่างนั้นฤทธิ์คะต้องพึ่งฤทธิ์แล้วแหละอยากจะเชิญชวนยังไง
ทุกคน ต้องช่วยกันแล้วแหละนะครับเพราะว่าคืออย่างที่บอกนะครับอย่างลิศเรียนอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับจังหวัดขอนแก่นเนาะลิศก็จะเห็นคนไข้ทุกวันนะครับเพราะว่าเวลาลงมาทานอาหารตรงโรงอาหารข้างล่างนะฮะก็จะเห็นคนไข้ที่แบบบางทีเขามารักษาแต่เขาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ไม่มีทุนทรัพย์
มีทุนทรัพย์ไม่ได้มีรถมาไม่ได้มีที่นอนดีๆไม่ได้มีที่อยู่ดีๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น เหมือนเป็นเงินที่จะไปช่วยเขาเนี่ยแหละให้เขา ได้รักษาตัวเองให้หายดีโดยที่แบบ พอคนมันไม่มีเงินมันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนึกออกเนาะนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับช่วยกันใครมีน้อยก็ช่วยน้อยใครมีมากก็ช่วยมากนะครับจะได้เป็นการทำบุญด้วยนะครับก็ไม่ต้องไปทำบุญถึงที่วัดทำบุญถึงที่นี่แหละได้เห็นผลด้วยใช่ครั่บ
ค่ะ เนาะที่นี่ไง ใช นะคะวันนี้ก็
นะ